บ้านก็เล็กซะแล้ว ซื้อมาตัวทั้งที่นี่ดูที่เนี่ยตอนเนี้ย เหม็นมากเลยกลิ่น เอาล่วง จะออกอ่ะหนูจะออกอ่ะอ่ะหนูจะออกอ่ะ หนูจะออกอ่ะ เอาเอา
เนี่ยเช็ดหมดเลยนะกงกงมันเนี่ยเนี่ยไอเนี้ยเอาออกมาล้างหมดวงบ้าน ตอนนี้เหม็นที่ตัวมันเนี่ย
จับลงแฟบเลยปั่นเครื่องเลยอะดีไหมอีปั้นจีมึงดูดิดูมันดูมันดูมันหนูจะออกอ่ะหนูจะออกหนูจะออกอ่ะดูจีหนูจะออกหนูจะออกหนูจะออก เนี่ยเอามันมาทรมานนะไผ่มันเลี้ยงอย่างเงี้ยดูเอาขึ้นบ้านแล้ว อืมมันเล็กไปแล้วกรงอ่ะ